หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ by OAT บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมวันนี้ผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมเป็น full ทีมนาโปลีนะครับ ยี่สิบสอง UCL บวกห้ากันนะครับนะก็งบที่เราจะจัดในวันนี้อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านนะครับนะ โอเคนะก็บอกเลยว่า UCL ปีนี้นะครับนาโปลีเป็นทีมที่แบบว่าฟอร์มเป็นม้ามืดมาเลยนะอยู่ดีก็โหดขึ้นมาเลยนะนาโปลีนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจัดกันนะว่ามีใครกันบ้างนะ full นาโปลี ยี่สิบสอง UCL นะ ไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็นผู้เล่นที่เราจะจัดเข้าทีม full ทีมนาโปลี ยี่สิบสอง UCL กันนะเป็นประมาณนี้เลยนะอันนี้ M ที่เขาเหลือ แปดหมื่นห้าพัน นี่คือเจ้าของ ไอ ดี เขาจัดแล้วแล้วเขาไปหา M มาเพิ่มเนาะจริงๆเขาก็จัดจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวกองหน้านะครับเริ่มตัวแรกเลยปีกซ้ายนะควิชาควาวาสเคเลียนะครับผมอ่านยากมานะแต่ชื่อแม่งโคตรเท่เลยควาวาสเคเลีย นะครับปีนี้ก็ ยี่สิบสอง UCL นะครับเป็นปีที่ top ที่สุดแล้วนะบวกห้านะสองเท้าด้วยนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามหนักเจ็ดสิบรูปร่างปกติสองเท้าพลังแฝงคือปั่นกันเลี้ยงผ่านคือดีแล้วนะสำหรับนักเตะปีกนะควิชานะก็ความเร็ว speed ต้นเรื่องการยิงการจบสกอร์ยิงโค้งอะไรนี่คือดีมากเลยนะครับนะ เลี้ยงบอลอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าน่าเล่นมากนะสำหรับควาวาสเคเลียนะครับก็จัดมาในราคา หกหมื่น ล้านนะครับมันแพงมากเลยนะแต่ก็ ก็คุ้มราคาอยู่นะครับมีสิทธิ์ลุ้นพลังอัพด้วยแล้วเพราะนั้นล่าสุดก็ assist ไปนะครับผม โอเคตัวต่อมากองหน้าครับวิกเตอร์โอซิมเพนโอซิมเพนขอเป็นปี ยี่สิบสาม ที วาย แล้วกันนะเพราะรู้สึกว่า ปี ยี่สิบสอง UCL stat มันแค่เก้าสิบหกเองมันเล่นยากแล้วก็หาไม่ได้ด้วยก็เอาเป็นปีนี้ดีกว่านะเป็นตัวนี้ดีกว่ากองหน้าคือต้องโหดหน่อยเพราะว่าแบบถ้ากองหน้าไปเล่นปีที่แบบพลังน้อยอ่ะมันก็จะยิงการหาช่องการยิงมันก็จะไม่ดีนะประมาณนั้นก็เอาเป็น โอซิมเพนปี ยี่สิบสาม ที วาย แล้วกันนะครับแล้วก็ในราคา สองหมื่น ล้านไม่แพงนะครับ เข้า full นาโปลีด้วยก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะก็จะเป็นประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับ นะก็ได้อยู่นะเป็นตัวทะลุช่องแล้วยิงดีอยู่เหมือนกันนะครับโอซิมเพน แล้วก็ปีกขวาครับผมเป็นโปลิตาโน่นะครับตัวนี้ก็ stat ไม่เยอะนะราคาถูกด้วย สามพัน ล้านเท่านั้น นะตามชีวิตจริงก็ตัวนี้นี่แหละนะปีกขวานะครับพลังแฝงก็ถือว่าใช้ได้ความเร็วมี นะครับความเร็ว speed ต้นได้จริงๆตัวนี้อยากได้สักบวกหกกำลังดีเลยแต่บวกห้าก็โอเคแล้วนะครับ โปลิตาโน่ กลางรุกครับผมเป็น เปียโตซิลินสกี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆเดอะบอยอ่ะแบบรูปร่างอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็สองเท้าด้วยนะครับ คือปี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง ปีนี้มันมี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง มียิงไกลนะแต่ปีนี้มันยิงไกลหายไปเหมือนมีแค่เลี้ยงผ่านอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรเพราะพลังการยิงก็เยอะอยู่นะร้อยสิบ up นะครับ ความเร็วก็ได้เรื่องการส่งการจ่ายอย่างนี้เนาะเลี้ยงบอลนะครับถือว่าดีเลยนะ ซีเลนสกี้ซื้อมาประมาณ หมื่นหกพันล้านแต่จริงๆก็ไม่ได้ซื้อหรอกตัวนี้ตีเอานะครับ <laughs> โอเค มาที่แดนกลางครับผมเป็นโรบอตก้านะก็นาโปลีปัจจุบันก็ต้องตัวนี้เลยนะครับโรบอตก้านะก็ปีนี้ ปรับมาจากปีเก่าๆที่เคยมีคือพลังดีขึ้นเยอะเลยนะครับ พลังแฝงก็ long pass playmaker นะตัวทำเกมจากข้างหลังเนาะโรบอตก้านะครับ ก็ในราคา หนึ่งหมื่น ล้านก็แพงนิดนึงแต่ก็ได้อยู่นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งครับผมซอมโบอองกีซ่านะ ก็ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับก็พอได้อยู่ พลังดีนะรูปร่างดีด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หนักเจ็ดสิบแปดนะครับรูปร่างปกติมีเลี้ยงผ่านกับ flair นะครับ ความเร็วได้พลังยิงยิงไกลก็พอได้เนาะอองกีซ่ามันเป็นกลางสายพิ้วอะนะครับประมาณนั้นนะสำหรับอองกีซ่าเนาะประมาณนี้ มาที่กองหลังครับผมแบ็กซ้ายโอลิเวล่านะก็ปัจจุบันก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่เหมือนกันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หนักเจ็ดสิบแปดเป็นแบ็กตัวใหญ่เหมือนกันนะความเร็วพอได้เล่นจริงก็พอเร็วนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะ ประมาณนั้นนะครับในราคาประมาณหมื่นล้านจริงก็แพงเหมือนกันแต่ก็เอ้ยแปดพันล้านก็แพงอยู่แต่ก็ใช้ได้นะครับ แบ็คขวาเป็นดิโลเลนโซนะครับตัวนี้ก็ฟอร์มดีมากเลยนะครับพลังเยอะด้วยหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ราคามันหมื่นกว่าล้านหมื่นหมื่นห้าเนาะประมาณนั้น แล้วก็พลังแฝงดีเลยเข้าปะทะกับ early cross นะครับความเร็วได้รูปร่างดีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามหนักแปดสิบสามรูปร่างปกตินะถือว่าแน่นมากเลยตัวนี้นะดิโลเลนโซ ของหลังนะครับผมเป็น รามันนี่นะตัวนี้ก็ไม่แพงนะ แปดพัน ล้านแต่ว่ามันมันช้านิดนึงนะความเร็วนิดนึงช้าแต่ว่าเข้าบอลแน่นอยู่นะครับ เป็นตัวแบบตัวรอดักบอลประมาณนั้นนะรามันนี่นะ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมตัวทีเด็ดเลยนะคิมมินแจนะครับโอ้โหตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับคิมมินแจโอ้โหแต่คือมันคือฟานได เอเชียประมาณนั้นนะครับ ตัวใหญ่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหนักแปดสิบเอ็ดนะตัวโคตรใหญ่เลยแล้วก็ความเร็ว speed ต้นนี่คือเยอะมากเลยกองหลังตัวใหญ่แล้วความเร็วขนาดนี้นะครับเหมือนฟานไดเด๊ะๆเลยแต่เป็นฟานไดที่หน้าตาตี๋ๆหน่อยประมาณนั้นนะครับ ความเร็วร้อยสิบหก speed ต้นร้อยสิบสองนี่คือเร็วนะสำหรับกองหลังนะครับ แล้วก็เรื่องเกมรับอะไรนี่ก็เข้าบอลดีอยู่แล้วมันแน่นอยู่แล้วนะคิมมินแจนะครับโอ้โหโคตรเอาเรื่องแข็งแกร่งก็เยอะ ตัวนี้คือน่าจะทีเด็ดที่สุดแล้วนะในกองหลังนะครับ ใครทำทีม meta ก็เอาตัวนี้ไปเล่นได้นะคิมมินแจนะแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับอเล็กซ์เมเลตนะครับตัวนี้ก็ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเองนะมันต้องประตูปีไลท์เพราะ เอ พี มันพอดีเป๊ะเลยนะต้องเล่นปีไลท์ พี ห้านะครับประตู นะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็จัดไปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในทีมกันดีกว่าว่าออกมาเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันไป โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในทีมแล้วนะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ full team นาโปลียี่สิบสอง UCL นะครับนะก็ยิงหยวนโอซิมเพนไปตัวหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันต้องเล่นตัวนี้แหละเพราะถ้าเล่นปี ยี่สิบสอง U พลังมันน้อยเกินไปไม่ไหวจริงนะก็เอาตัวนี้แล้วกันนะ นะกองหน้าโอซิมเพนกลางลุกก็เซเลสกี้ปีกซ้ายคาวาสเคเลียปีกขวาโปลิตาโน่นะครับ กลางรับก็เป็นโรบอตกากับซอมบอกีซ่านะ แบ็กโอลิเวล่ากับดีโรเลนโซนะครับแล้วก็หลังเป็นคิมินแจกับรามันนี่นะครับผม ประตูก็เป็นอเล็กซ์เมเลตนะอันนี้เขาได้แค่บวกห้านะครับ จริงๆมัน มันเล่นจริงมันมันเอาจริงสั้นๆนะมันกากมากประตูตัวเนี้ย <laughs> มันสูงแค่ร้อยเก้าสิบแล้วมันยิงเป็นหายเลยมันตัวเล็กมากนะจริงๆในเกมสูงร้อยเก้าสิบนี่โคตรตัวเล็กเลยนะ โอ้โห นะครับแล้วก็สำรองก็ซื้อมาด้วยนะปัจจุบันของยี่สิบสอง U ก็จะมีเนี่ย จิโอวานนี่ซิมิโอเน่นะครับเป็นลูกชายของเดียโก้ซิมิโอเน่นะครับ แล้วก็เฮอริงโรซาโน่นะครับรัสปาโดลี่นะพลังดีเพราะว่านัด ก่อนที่จะมาถึงรอบสิบหกทีมมันเล่นดีมากเลยนะครับรัสปาโดลี่ก่อนที่จะเจ็บไป อันนี้ก็เกตาโน่นี่สำรองเนาะแต่นี้ไม่นับแล้วกัน ตองกีเอ็นดอมเบเล่นะครับมาริโอลุยแล้วก็ ออสติกาดนะครับประมาณนั้นเนาะตัวรูปร่างหนาแล้วก็มีความเร็วด้วยนะ จริงน่ายืนแทนรามันนี่มากเลยเพราะรามันนี่แม่งช้าจัด <laughs> นะครับก็นี่เขาซื้อเบเลซุสกี้อันนี้ก็เป็นสำรองแบ็คขวาปัจจุบันอยู่นะแล้วก็อเล็กซ์เมเลตประตูปีท็อป ยี่สิบสอง UCL นะครับแต่ก็เนี่ยพลังแฝงปีนี้มันดีนะเหมือนจะดีกว่าแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ไง นะครับ เอ พี มันเกินเลยมันได้แค่ตัวเนี้ย เอ พี ห้าต้องลดแบ็คยังหนักเลยถึงจะได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ full team ยี่สิบสอง UCL นาโปลีนะครับนะถือว่าน่าเล่นมากเลยนะทีมนี้นะสวยด้วยนะครับนักเตะคือโคตรน่าเล่นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดู team color กัน นาโปลีนะครับปัจจุบันตอนนี้ก็จะได้ โอ วี อาร์ บวกสามอ่านเกมบวกสามยิงโค้งบวกสามด้วยนะเรื่องการยิงปั่นยิงโค้งนี่ก็ดีขึ้นนะครับประมาณนั้น แล้วก็ไปได้นาโปลีปัจจุบันครับสองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับยังไม่ใช่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะ ก็บางตัวก็อาจจะไม่ติดนะครับก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็แปดคนจะได้ speed ต้นบวกสามจบสกอร์บวกสามปริยาบวกสองยิงตำแหน่งบวกสองนี่บวกแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ นะครับก็จะได้พวกเนี่ยโอซิมเฮนซิเลนสกี้โปลิตาโนโรบอตกาซาโบกิซ่า รามันนี่ดีโรเลนโซแล้วก็เมเลตนะไอ้พวก ตัวที่ไอ้คิมินแจอะไรพวกเนี้ยมันยังไม่ได้นะฮาวาสคิเลียอะไรเงี้ยยังไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาใหม่ ปีเข้ามาสองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสามประมาณนั้นก็เลยยังไม่ติดเนาะ คิมินแจนี่ก็ยังไม่ติดนะครับโอลิเวล่าก็ไม่ติด นะที่เหลือตัวที่ติดก็บวกเยอะอยู่อย่างโอซิเพนบวกนี่ก็แบบ บวกเพิ่มอันนี้ไปอีกแม่งพลังเพิ่มสองอะกองหน้านะ สมมุติเราลองเอาซิเลนสกี้ออกนะครับ เป็นอันนี้แทนปุ๊ เห็นปะโอซิเพนกองหน้าหายไปสอง stat stat กองหน้าหายไปสองอะ แต่ถ้าบวกสมมุติเอาอันนี้เข้าไปแบบเหมือนเดิมอะ พอมันบวกอันนั้นมากองหน้าเพิ่มสองอะแบบจากร้อยยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบสองอะ speed ต้นจบสกอร์ไปยายเดียวตำแหน่งบวกให้กองหน้าเยอะมากนะโอ้โหโอซิเพนเพิ่มมาสอง stat อะโคตรโกงนะครับ นะเอาเรื่องเลยนะครับผมโอซิเมนปีนี้ข้อดีคือซ้ายสี่ด้วยนะก็ปีอื่นจะซ้ายสามนะครับประมาณนั้น นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูแผนแท็กติกกันก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ นะคร่าวๆแบ็คสองข้างก็เป็นขึ้นสองแล้วกันเติมเกมลุกนิดนึงนะครับชีวิตจริงก็มันเติมเยอะอยู่ นะครับผม โอเคแล้วก็บทบาทนักเตะกัปตันทีมก็ดิโรเลนโซนะแขนปอกแขนอยู่จุดโทษก็โอซิมเฮนไป เตะมุมก็ปีกสองข้างแล้วก็ฟรีคิกก็ คอสเคเลียยิงดีสุดป่ะวะอ๋อโปลิตาโน่ยิงดีสุดนี่มาฟรีคิก อันนี้เป็นคอสเคเลียแล้วกันโปลิตาโน่แล้วก็ คอสเคเลียนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team นาโปลียี่สิบสอง UCL บวกห้ากันนะว่าจะโหดจะโกงขนาดไหนจะโคตรน่าเล่นขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team นาโปลียี่สิบสอง UCL บวกห้ากันนะครับผมนะช็อตนี้ขึ้นมาที่โปลิตาโน่ ยึกยักก่อนครับมาที่อองกิซ่า หาเพื่อนส่งโรบัตก้ายังไงย้ายออกมาที่โอลิเวล่าครับแล้วเห็นควิชามีหลุดมาริมเส้นตรงนี้เปิดเข้ามาโอซิมเฮนบ่งเต็มหัวเลยครับผมนะโอ้โห คู่นี้เขา assist กันให้ตลอดเลยนะโอซิมเฮนกับควิชาคอวาสเคเลียนะครับ นะชีวิตจริงก็ assist กันอย่างนี้แหละในเกม assist บ้างนะครับ แล้วช็อตนี้มาดูช็อตฮานิดนึงมงตรงเนี้ยประตูเออดูดิ นะมงลูกย้อยเบามากแต่ประตูเมเลตปีไลท์ นะครับดูดิมันปล่อยให้บอลข้ามหัวแล้วอะไรก็ไม่รู้ดิ คือสูงร้อยเก้าสิบนะเว้ยประตูแต่ดูการโอ้โหมันไม่ไหวจริงประตูตัวนี้นะ ต้องเป็นปีท็อปมันนั้นจะเก่งขึ้นนะครับ โอเคแล้วตอนนี้มาที่โปลิตาโนอีกแล้วครับย้อนมาโลเรนโซมาให้ซีเลนสกี้โลไดเข้าไปโหพูดชื่อไม่ทัน ตัวมันเป็นตัวใหม่ๆอยู่ชื่อไม่ทันนะ แต่ก็ความคมซีเลนสกี้มันได้อยู่แล้วนะครับพลังมันคล้ายๆเดอะบอยอ่ะเดอะบอยโปแลนด์ประมาณนั้นนะ ตอนนี้จัดบอลได้ครับวิชาควาสเกเลีย มาที่โรบอตก้า โอซิมเพนข้างบนมาแล้วครับผมซีเลนสกี้ แล้วเห็นไปแล้วครับควาสเกเลียหลุดมาริมเส้นตรงนี้สุดเส้นเลยแล้วก็ปาดเข้ามายิงนิ่มๆตรงนี้โล่งๆคนเดียวครับโปลิตาโน่นะครับผมโอ้โห ออสเตรเลียเมื่อกี้นี่คือโอ้โหเร็วมากนะแต่ first touch ที่พุ่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ปาดเข้ามายิงนิ่มๆเลย ตอนนี้ครับฮองกีซ่ามาให้ซีเลนสกี้ ดีโลเรนโซครับเติมเกมเหมือนชีวิตจริงแล้วมาที่โปลิตาโน่ ยึกยักมาให้ดีโลเรนโซมาให้โอซิมเพนโลหักข้อตรงนี้หายเลยคมกริบนะครับผมโอ้โห คือเคยเล่นโอซิมเพนใน full team ที วาย มันไม่คมขนาดนี้นะพอมาเล่น full นาโปลีได้ stat พลังเรื่องการจบสกอร์อะไรเพิ่มด้วยแม่งโคตรคมเลยนะโอซิมเพนยี่สิบสาม ที วาย นะครับ และตอนนี้โรบอตก้า ตัดมาได้มาให้ควิชาครับหลุดริมเส้นไปแล้ว first touch ยิงกันกับซิเลนสกี้หลุดมาแล้ว ริมเส้นตรงนี้ปาดมาให้โอซิมเพนนิ่มๆเลยครับผม assist ให้อีกแล้วนะ คู่หูนี้เขา assist ให้กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โห ยังสุด คือเอาจริงๆนักเตะทั้งหมดเนี่ยคือหน้าตามันยังไม่เหมือนมันยังไม่เป็นหน้าตาสมจริงเท่าไหร่ไง เอ ไอ ก็อาจจะยัง ไม่ได้ปรับมาให้เป็นบางตัวนะแต่บางตัวก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ตอนนี้เซเลนสกี้ตัดได้ โลซาโนแล้วโอซิมเพนทำช่องตรงนี้เรียบร้อยเลยครับแปะนิ่มๆเข้าไปโอ้โห ตัดได้หน้าประตูนี้ก็เสียหายเลยครับผมได้ประตูไปนะ โอซิมเพนก็ทำช่องให้ดีอยู่แล้วนะครับผม เซเลนสกี้มาซัมบอกกิซ่า โปลิตาโนตัวนี้มันตัวเล็กผิวดีนะ มาที่โรบอตก้า ยังไงหาช่องอยู่อองกิซ่าชิงคืนแล้ววิ่งเข้าในไปแล้วชิงไม้ทีถึงโอซิมเพนโลซ้ายเข้าไปครับผมโอ้โห ปีนี้โอซิมเพนซ้ายสี่ด้วยนะก็ดีกว่าปีอื่นหน่อยปีอื่นซ้ายสามนะซ้ายสี่ก็ดีขึ้นเรื่องการโลได้ในกรอบเนาะ ก็ถือว่าได้อยู่นะลูกนี้นะ ดูมันเก่งขึ้นมากนะพออยู่ใน full team นาโปลีนะสำหรับโอซิมเพนนะครับ โอเคช็อตนี้ อีกฝั่งขึ้นมายังไงจ่ายมาตรงนี้แล้วตัดได้ครับ อองกีซ่าจะสวนแล้ว คาวาสเคเลียเห็นโอซิมเพนวิ่งไปตรงนี้จ่ายให้โอซิมเพนอีกแล้วครับผมแล้วหลุดมาก็เข้าในแล้วก็โลเสาแรกเข้าไปแรงๆเลยนะครับผม คาวาสเคเลีย assist อีกแล้วนะครับโอ้โหสุดยอด โลเข้าไปตรงนี้โอ้โหคมๆเลยลูกแม่งโคตรพุ่งนะครับ แล้วช็อตนี้ฝั่งเตะมุมขึ้นมายังไงชกออกมาก่อนครับแล้วช็อตสวนมาแล้วโปลิตาโน โปลิตาโนมาให้อองกีซ่าแล้วโอซิมเพนวิ่งครับหลุดเลยทั้งแผงไม่ต้องตามครับผมโอซิมเพนถ้าได้หลุด หลุดมาอย่างนี้ก็ปั่นเสาแรกเข้าไปคมๆนะครับผมโอ้โหตานี้โอซิมเพนนี่คือแฮตทริกเลยนะ ยังสุดนะครับ เรื่องการวิ่งทะลุมานี่คือแบบมันเป็นทีเด็ดของเขาอยู่แล้วนะโอซิมเพนนะครับผม ตอนนี้มาที่ซีเลนสกี้แล้วข้างบนมาแล้วโปลิตาโนเติมขึ้นมาอีกแล้ว โปลิตาโนหลุดมาริมเส้นล็อกหนึ่งทียึกยักยังไงมาให้ซิมิโอเน่โลติดแล้วก็จะซ้ำไม่ได้โอ้โหเสียดายลูกนี้ ครับแล้วประตูเขาปามาอองกีซ่าดักได้อยู่ ซีเลนสกี้นอกกรอบซัดเลยหายไปเลยครับผมซีเลนสกี้ นะอย่างที่บอกมันคือเดอะบอยโปแลนด์นะครับประมาณนั้นนะ โอ้โห ยิงลูกนี้อย่างพุ่งเลยนะ เต็มข้อหายไปเลยนะครับแล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ซีเลนสกี้ อองกีซ่าแล้วดีโลเรนโซเติมครับผมตรงนี้แล้วเห็นข้างในครับซิมิโอเน่ยืนรออยู่โค้งๆไปมงเต็มหัวเลยครับผมโอ้โห ดีโลเรนโซมี early cross ด้วยนะเปิดอย่างโกงแล้วเข้าหัวซิมิโอเน่นะครับ คมกริบเลยลูกนี้นะสวยมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ full team นาโปลียี่สิบสอง UCL บวกห้านะบอกเลยว่า ปีนี้เขาม้ามืดมากๆเลยนะฟอร์มดีมากนะครับ นัดแรกใน UCL ก็ชนะไปด้วยนะชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป สองศูนย์ ด้วยนะโคตรสุดเลยนะครับก็เดี๋ยวดูกันยาวๆนะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับนาโปลีใน UCL ปีนี้นะครับนะก็ ใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนใคร มี full team ยี่สิบสอง UCL ที่ทำบวกห้าครบสวยๆแล้วส่งมาให้รีวิวได้ที่แฟนเพจเลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.